สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับครูยะแล้วก็ครูบิ๋มค่ะ
ครูหญิงค่ะ
วันนี้เรามาในหน่วยอะไรคะครูบิ๋ม
วันนี้เรามาในหน่วยวันลอยกระทงค่ะ
ค่ะในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ระบายสีภาพกระทงค่ะเด็ก
ค่ะ ค่ะซึ่งวันลอยกระทงนะคะ ก็จะอยู่ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะซึ่ง
ๆค่ะ ก็เดือนนี้นะคะ
เดือนนี้
เดือนพฤศจิกา
วัน
วันที่เท่าไหร่คะครูบิ๋ม
วัน สิบสิบเก้าค่ะวันที่สิบเก้านะคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ในวันพระจันทร์เต็มดวงค่ะเด็กๆ อุปกรณ์นะคะก็คือใบงานอ่ากระทงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สีเทียนค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปเดี๋ยวครูยะจะระบายสีให้เด็กๆดูนะคะ ก็จะมีนะคะหยวกกล้วยนะลูกนะ แล้วก็อะไรเอ่ยครูบิ๋ม
ตรงนี้ก็จะเป็นใบกล้วยนะคะใบตองนะคะ
อ่าที่เราทำกลีบนะลูกนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรงกลางเราจะโรยด้วย
ดอก
อ่าดอกดาวเรืองนะคะ
ไม้
แล้วก็ตรงนี้อะไรเอ
ตรงนี้เป็น่เทียนนะคะเด็กๆเป็นธูปค่ะ
ย เทียนนะลูกนะ แล้วก็ข้างๆนี้ ธูปนะคะ อันนี้เทียนนะลูกนะ เขาจะจุดแล้วลูก นะคะ เดี๋ยวครูจะระบายให้ดูนะคะ
ค่ะ ประเพณีลอยกระทงนะคะ มีมาตั้งแต่ ครั้งสุโขทัยนะคะ เรียกว่าลอยประทีปค่ะ เป็นงานนะคะ นักขัตฤกษ์รื่นเริงของประชาชนทั่วไปนะคะ ต่อมานางนพมาศนะคะ ได้คิดประดิษฐ์ดัดแปลงเป็นรูปกระทงดอกบัวแทนการลอยโคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสำคัญของวันลอยกระทงกันนะคะ ลอยกระทงนะคะ เป็นประเพณีสำคัญอย่างหนึ่งของไทย ซึ่งมีความเชื่อ แตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นนะคะ เพื่อการเคารพขอบคุณน้ำนะคะ ที่อำนวยประโยชน์ต่างๆต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เป็นการขอขมาที่มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์หรือทำความเสียหายแก่น้ำ ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงน้ำหรือ ลอยเพื่อสะเดาะเคราะห์นะคะ ซึ่งประเพณีลอยกระทงก่อให้เกิดคุณค่าและความสำคัญมากมายเลยค่ะ ตอนนี้ครูยะระบาย เป็นใบกล้วยนะคะ ที่พับเป็นกลีบกระทงนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสีเขียวอ่อนนะลูกนะ ส่วนหยวกครูยะจะใช้สีเขียวเข้มนะลูกนะ อืม ได้แล้ว ต่อไปตรงกลางลูก
ความสำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการสะเดาะเคราะห์ขอขมาแม่น้ำคงคานะคะ และเป็นกิจกรรมที่ ผู้คนในบ้านนะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ที่กระบี่เราลอยที่ไหนคะครูบิ๋ม
ที่กระบี่ส่วนใหญ่จุดจุดรวมนะคะ ก็จะอยู่ที่แถวแถวปูดำนะคะเด็ก
ใช่ค่ะ หรือว่า อ่าพระนางใช่ไหมคะครูบิ๋ม
ๆใช่ค่ะ
แต่สถานการณ์สถานการณ์อย่างนี้คนเยอะใช่ไหมคะ
ช่วงนี้ก็ลอย่แถวแถวบ้านนะคะ
ใช
เป็น
ใช่ค่ะเด็กๆ
แม่น้ำลำคลองแถวบ้านได้เลย
เพราะเขาต้องเว้นระยะห่างใช่ไหมคะครูบิ๋ม
นี่ค่ะ เด็กๆก็จะต้องใช้วัสดุธรรมชาตินะคะ จะได้รักษาแม่น้ำดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ
โอเคค่ะ
เด็กๆ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับกิจกรรมสร้างสรรค์ระบายสีรูปกระทงค่ะเด็ก
ค่ะ ช่วงนี้นะคะ การทำกระทงก็มีหลายแบบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยใบกล้วยนะคะ
ๆใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีขนมปัง
ขนมปัง
แล้วก็มีเยอะแยะเลยเป็น
แบบแช่แข็งครูยะเห็นในอ่าในในโทรศัพท์ค่ะเป็นแช่แข็งแล้วก็โรยสักพักมันก็ละลายนะคะ
ใช่เป็นน้ำแข็งด้วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมและแม่น้ำด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนจบกันไปครูบิ๋มฝากเด็กๆ ไปไหนมาไหนนะคะ สวมแมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ และอย่าลืมถ่ายคลิปถ่ายรูปนะคะ การระบายสีมาฝากคุณครูด้วยนะคะ
ค่ะ คุณครูรอรับชมอยู่นะคะเด็กๆ
ค่ะ
วันนี้นะคะครูยะกับครูบิ๋มก็ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย